สวัสดีครับสุขุสุขคนครับวันนี้ก็มาพบกับน้าเอ้วอีกแล้วครับ วันนี้ก็สิมาพากัน มากินปลาตองเนาะ มีปลาตองมีซุปผักขี้เหล็กแล้วก็มี สองอย่างแต่ว่ามันมีแบบซุกเนาะปลาตองก็ได้ ปลาตองอันนี้แบบดิบเด้อ อันนี้ก็ซุปผักขี้เหล็กเนาะซุปผักขี้เหล็กโอ้ยซุปผักขี้เหล็กก็ได้ นี่ครับผม อันนี้แบบซุกเนาะปลาตองแบบซุกครับนี่แซ่บหลาย อ่ะมา มาลงมือกินกันเลยเนาะครับอ่ะกินน้ำกันนะครับผมทุกคน เขาก็ ยี่สิบห้าบาท หลายอยู่ กินน้ำกันเด้อครับ แซ่บๆครับ กินดิบมึง อ่ะ อืม สุดยอดครับ มะเขือ แบบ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 ซุก อืม แซ่บแซ่บ แต่ผมชอบแบบดิบครับ อืม อืมแซ่บครับ ผักกระเดา ขมมั้ง ขมนะ <laughs> โอ้โหขมสุดยอดกระเดา อืม ขมขมผักขี้เหล็กก็ขมคือกันครับซุป ผักขี้เหล็กซุปผักขี้เหล็กก็ออกขม แซ่บกัน อืม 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 ขมครับ เขือกรอบ กรอบไปเข้าท่าอยู่ อืม อืม แซ่บครับ นี่ครับผม โอ้สุดยอดครับอันนี้ก็ เบิดแล้วครับผมเบิดเกลี้ยงเลยนะ กินเบิดแล้ว <laughs> สุดยอด บ่มีเหลือแล้วอืม อืม คักขนาดอ่ะ นี่ก็เบิดบ่มีหยังอืม อืม อืม โอ้ อิ่มได้นี่ คักขนาด เคยกินอยู่บ่พี่น้อง พี่น้องเคยกินปลาตองบ่ครับผม คือว่าสิเคยกินอยู่เนาะ ปลาตองสุกดิบแต่ผมผมชอบดิบพี่น้องชอบกินแบบไหนเนาะครับผม อ่ะ มันนี่กับเบิร์กพอดีนะ ชอบคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ <coughs> เพื่อบ่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปเนาะ ครับผม วันนี้ก็ขอจิบไว้ วันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อน เปิดแล้ว <laughs> คลิปหน้าค่อยพอกันเนาะครับผมเนาะ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่นะครับผม ขอบคุณหลายครับที่ติดตาม สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม